คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงพาเพลิน V ห้า นำมา ไป nextspin กันมั่งนะกับเกม Win Win Neko นะ เป็นอีกหนึ่งเกมนะ ไม่เคยเล่นนะ ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วกัน ระหว่างรอ Lucky Time นะ เมื่อเช้าลุงไปได้เกมอ่าเส้าหลินซ็อกเกอร์มานะจาก พี จี มา เจ็ดพัน บาทนะ เอาเป็นว่าระหว่างรอ Lucky Time นะลุงขอแวบมาเล่นเกมนี้หน่อยแล้วกันของ nextspin นะ ลักษณะหน้าตามันเหมือน Lucky Neko ของพี เออนะ เดี๋ยวขอดูอะตรงกับตาการจ่ายเอ้ยมีซื้อฟรีสปินด้วย ต่ำสุดอุ้ยมีซื้อต่ำสุดเท่าไหร่อันศูนย์จุดสองกี่บาทวะสิบห้าบาทไปลองดูสิ ซื้อสิบห้าบาทคิดอะไรมากเล่นค่าเวลานะ ไปไปเอ้ยแบบนี้คนที่ทุนหลักทุนน้อยๆหนึ่งร้อยก็เล่นได้แล้วดิ ครับ มีอะไรบ้างที่แตกต่างคูณ คำนวณอ๋อตัวคูณต้องสุ่มจากแมวไหมล่ะ ครับยังไม่เห็น ครับยังไม่เห็น คิวมาก่อนคูณคูณอ่ะคูณขยับมีอ๋อมีแมวมีแมวตัวหนึ่งเมื่อกี้ คูณเลยขยับ แป๊บหนึ่งนะลุงขอสังเกตก่อน ปั๊บยังคูณสองไม่มีแมวถ้าไม่มีแมวตัวคูณก็ไม่ขยับ คิวมาเอมา สิบมาอุ้ยมี y คูณสองคืออะไรก่อนปั๊บใส่เข้ามา แป๊บคำนวณมาคูณสี่ แมวอยู่ไหนอะ นั่นมีแมวได้คูณไหม ปึ๊บ อุ้ยดอกนี้สวยคูณสองอ้าว คูณมันมาโอ้โหเต็มไหมนั่นเต็มไหมนั่นคูณสองคูณหกเอาเว้ย ผ่าเข้ามาคูณแปดใส่มาอีกหลอกดอกหนึ่งหกสิบอ่ะใส่มาอีกเอ้ยอย่ายอมอย่ายอมใส่มาเรื่อยๆช่องมันอาจจะดูเล็กหน่อยแต่คำนวณถ้ามาทีแบบนี้กูโอเคอยู่นะซื้อสิบห้าบาทมาดอกนี้ mega win ไปหนึ่งร้อยสิบสี่แม่งกระจุยกระจายอ่ะถ้าซื้อพันแตกหมื่นอ่ะดอกนี้ เออโผล่ขึ้นมาถือว่ามาเล่นแบบฆ่าเวลาได้เว้ย ฆ่าเวลาได้อีกหนึ่งเกมนะ โอ้ย ร้อยสิบหกบาทกับทุน สิบห้าบาทอ่ะเบ็ดศูนย์จุดสองซื้อได้แล้วเว้ยเออก็โอเคอ่ะเดี๋ยวขอซื้อที่ได้ตั้งแต่เบ็ดสิบดีกว่า เบ็ดเบ็ดยี่สิบดีกว่า ออโต้อยู่อ่ามียี่สิบห้าหมุนยี่สิบห้าหมุนไป คำนวณมาเกมนี้ตัวคูณมาจากตัว y คูณมันจะมาพร้อมตัว y เหรอวะปั๊บขยับมา คิวมาไม่มา ไปดูกันเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นว่า y คูณสอง y มาพร้อมไอ้ตัวคูณมาพร้อมกับ y ใช่เปล่าต่างจาก Lucky Neko ตรง Lucky Neko แมวมันจะลงมาเองนะกับตัวคูณ อันนี้ต้องมาพร้อม y ไหมขอดูแป๊บหนึ่งนะ หมื่นเจ็ดตีว่าเล่นสัก สองพัน แล้วกันนะขอใช้ทุนแค่ สองพัน ในการเข้ามาเล่นนะแต่ถ้าจะมีบงมีบวกไม่ติดนะบวกมาได้เลย ปั๊บคิวมากรอบทองเคเอ๊ะไม่ติด อ่ะพอกูจะรอดูมึงไม่มีคำนวณกันนะ เปลี่ยนมั่งนะเล่นแต่เดิมๆ พี จี เบื่อเหมือนกันอ่ะขยับเล่นค่ายอื่นดูมั่ง nextspin นะตัวนี้ nextspin ครับ โอ้โหดอกนี้สวยสิบหกบาท ไม่ชอบตรงช่องมันเล็กๆเนี่ย ไม่สงสารคนสายตาแบบลุงมั่งนะพอช่องเล็กตัวเล็กไอ้เหี้ยแล้วจ่ายแบบ เอ้ยกว่าจะมา ลุงอยากสังเกตตัวคูณก่อนนะว่ามาพร้อม Y จริงไหมเพราะลุงเห็นแมวตกหลายรอบแล้ว ไม่ใช่มาพร้อมแมวแน่ น่าจะมาพร้อมตัว Y อ่านั่น Y คูณสองมาแล้ว ปั๊บอ่ายังขยับอยู่มี Y ไหม ยังเอ้ยมี Y อ่า Y เป็นคูณสองตลอดเว้ย แม่นะพอ Y คูณสี่คำนวณมึงหยุดเฉยเลยนะ โอเคเกมนี้ Y มาพร้อมตัวคูณ J มาไม่ติด ครับ A มาไหม A มาคูณสองมาด้วยดี สาม scatter เกือบ ได้แค่เกือบ อาใส่เทอร์โบให้เอาจบพอดีไว้ว่าจะกดเทอร์โบให้หน่อย ไปยี่ห้าหมุนลูกไวขนาดไหนเอาไวไว สี่ scatter มาสองไม่พอนะ ตีว่าพาทุนมาเจ็ดพันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจบเป็นยังไงเล่นไปเรื่อยๆรอเวลา lucky A มาหนึ่งดิ ไม่อยากได้ A แถวหนึ่งอ่ะ ให้ติดไอ้เหี้ยมากองเหมือนกันเลยลักษณะของ พี จี นะถ้าตัวไหนมารอนะไม่ค่อยมาหรอก อุ้ยแมวมาแม่ไม่มีคูณเสียดายสิบมาก่อน ปั๊บเจเอเอ้ยเอเอเอเหี้ยไม่รู้ตัวอะไรกูดูไม่ทันนะชิบหายมาเยอะเหลือเกิน ตัวมันเล็กๆมันดูยากว่ะ ปั๊บสิบมา เฮ้ยค่ายนี้มันก็เหมือนกับ พี จี นะลักษณะตัวเกมอะไรมันก็ไม่ได้โดดให้ดูแตกต่างไปนะ ขอดูหน่อยขอดูแป๊บหนึ่งว่าตัวไหนจ่ายแพง ก็ดูยังไงวะ น่าช่วยเหลือแล้วช่วยบอกหน่อยดิว่าตัวไหนก่อนนี่ แมวตัวนี้กองถุงเงินไอปลาพวกนี้ถูกหมดโอเคจำแมวกับกองพอ ไปกันต่อเป็นยี่สิบเนี่ยสนุกดิไปห้าสิบหมุน สองพันนะสองพันนะขอเอากำไรจากเมื่อเช้ามาลองเล่นดูหน่อย ปั๊บเคมา ลุ้นให้เป็นกรอบทองเนี่ยจะได้ลุ้นตัวคูณไปด้วยแต่ตอนนี้ลุ้นเข้าข้างในเหอะ อุ๊ยอุ๊ยนึกอะไรสนุกออกหนึ่งอย่างตะกี้ซื้อเบ็ด ศูนย์จุดสอง แม่งจ่ายเยอะ ขอลองซื้ออีกครั้งหน่อยอ้าคูณสองขยับอยู่ คูณสี่มาไหมไม่ได้ใช้งานนะคูณสี่ขอลองซื้อที่เบ็ดสิบเท่าไหร่ก่อน โอ้เท่ากันเลยนะกับ พี จี นะเบ็ดสิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะกดแล้วก็ซื้อไปเดี๋ยวน้อยใจอีก แม่ซื้อปุ๊บเข้าปั๊บไม่มีคำว่าลุ้นให้ดูว่าเข้า scatter สี่ตัวเลยนะ ไป รอบที่แล้วสิบห้าบาทจ่ายร้อยกว่าบาท รอบนี้ล่ะ ปั๊บลุ้นสิบแถวหนึ่งก่อนล้างกระดานหน่อยยังไม่ติด หกหมุนลูก ยังเงียบอยู่สิบมาถุงเงินเจ๊แม่ไม่ติดเลยเว้ย คิวไม่ติดอีกโอ้โหสามหมุน กูจะได้ใช้ตัวคูณสักรอบไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เป็นซะแบบนี้แหละพอขยับเบ็ดสูงขึ้นหน่อยนะงอแงกันละ คูณสี่มา คำนวณก่อนสิบมาเต็มสวยจัดประหลัดบอกเคมาเคมาวายเป็นคูณหกมา ปั๊บซูชิไอเรือนั้นไม่แพงแต่จ่ายเอาหมดแล้ววะจังหวะนี้ ให้อะไรเอาหมดนี้ เจมาโอ้โหอยากได้คอขอนอ่ะขอนอ่ะ ขอนอ่ะขอนอ่ะมาตัวหนึ่งดิ แม่ขอนกับลูก ลูกคางไม่ติดเว้ย เออสองร้อยสิบบาทก็ไม่น่าเกลียดเอาวะเจ็ดร้อยกว่า คิวมาเต็มอยู่อุ้ยคูณหกสวยเจลงสองมา แม่สิบหมุนได้สามร้อยถึงไหมวะ ไว้กดหยุดไม่ได้ด้วยชิบหายกูกดอยู่พักเดียวแล้วตอนนี้สามร้อยกว่าสามร้อยสามสิบแปดจากเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะหยวนหยวนได้อ่ะไปไปมามายังเหลืออยู่หมื่นหกยังมีทุนเล่นอีกหนึ่งพันขอซื้ออีกรอบแล้วกันนะขอซื้ออีกรอบขอซื้ออีกรอบมันดิ เอ้มึงช่วยพาแบบไปลุ้นก่อนได้ไหมเอะอะเข้ากูไม่คุ้นว่ะ ไม่คุ้นตานะไม่คุ้นตาแบบนี้ไป แน่นอ่าหนึ่งมาเว้ย คิวติดไหมอ่าคูณสองมาไวเกินสิบไปต่อนั่น สิบกับเจไปโอ้โหเต็มกระดานดีเหลือเกินคิวมาไหม แม่ดอกแรกก็ก้อนโตเลยว่า big win หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท ร้อยสิบเจ็ดเป็น big win แล้วเว้ย ยังไม่ติด ลูกข่างมาคิวมาหนึ่ง แหมมาสองกับสามชิบหาย กูขอหนึ่งไม่ลงสองกับสาม ตีหมุน มาไวนะตัวคูณมาไวแล้วเงียบไม่ได้นะ มาไวแล้วพี่เงียบเลยอ่ะ โอ้โห สองหมุนสุดท้าย สิบมามีไหมมีวายสักตัวไหมเอมาไหมเออได้คูณหกมา ปั๊บเต็มไหมเคไปอยู่สวยมีอีกตัวไหมเจลงมาคิวลงมาแหม โอ้แทนที่จะลงมาเยอะแยะหน่อยลงมาทีละนิดร้อยเจ็ดสิบสี่ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะเว้ย ไอตอนซื้อสิบห้าบาทมึงมากันดีนะพอเป็นแบบนี้มึงเงียบอีกแล้วนะ เอมาก่อนสวยลูก ปรับเข้าไปคิวลงมาไอ้หืมยังไม่ติด ยังเบาอีกว่ะ ไม่หนักไม่หนักร้อยห้าสิบแต่ดูดีกว่ารอบที่แล้วนะรอบนี้ถือว่ายังจงยังจ่ายมั่ง กูดูแล้วได้เอา สองพัน มาคืนเขาหมดจริงแน่เลยเนี่ยสุดท้ายมาไหม สิบมาอยู่ขยับนิดนึง โอ้ยเงียบ สองสามร้อยอ่ะดอกโอ้ยมันกดขยับเลื่อนไม่ได้ต้องให้หยุดเองว่ะ สี่ร้อยโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ขออีกรอบขออีกรอบขอเบ็ดสิบเนี่ยลุงจะเล่นแค่ สองพัน พอนะถือว่าแว็บมาดูว่าลักษณะเกมของค่ายนี้จะเป็นยังไงชื่อค่ายอะไรเดี๋ยวมากดดูดูแป๊บหนึ่ง nextspin เออ ความขี้ลืมนี่เบอร์หนึ่ง ไปอีกครั้งหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ มันต้องมีสามรอบมันต้องมีสักรอบไปที่จ่ายเกินราคาทุนซื้อมา แม่งเอะอาจจะแดกอย่างเดียวเหรอ อือหือสองหมุนเงียบกึ๊บ สามหมุนเงียบกึ๊บ ใครพากูเข้ามาข้างในเนี่ย เออเข้าข้างในแล้วดูจ่ายเดี๋ยวเอ้ยดอกนี้สวยแม่งเสียดายคูณสองเอง ยังไม่ขยับ สิบมาคิวลงสอง ยังไม่ติดคิวลงสองก่อนเอ๊ะไม่ได้ว่ะสองหมุนสุดท้าย อุ้ยไม้ ไม้นี้ทำท่าจะหนักหน่วงว่ะไม้นี้ทำท่าจะหนักอุ้ยแต่คูณดอกนี้สวย ดอกนี้สวยคูณหกเออขยับจ่ายมามั่งเอาดิแม่มาต่อมาต่อคูณแปดมาลูก อยากเห็นคูณสิบมั่งอ่ะอยากเห็นคูณสิบมีไหม เจ็ดร้อยห้าสิบดอกนี้เออสี่ร้อยมาสามเก้าสี่ สี่ร้อยนั่นแหละ ยังอยู่แม่งกว่าจะจ่ายทำไมจ่ายเหนื่อยจังวะ คิวมาปรับเข้าไปเคลงหนึ่งมา แหม ถุงเงินมาเต็มเลยสุดท้ายคำนวณมีไหมเจขยับอยู่ ปรับเข้าไป โอ้โหโอ้โห กูก็คิดว่าจะมีอีกสักชุดหนึ่งนะกูยังได้ไปต่อยังได้โอ้ย กดหยุดไม่ได้นี่ที่เบื่อตรงนี้ อ่าร้อยสี่สิบยิ่งค่อยๆเพิ่มมาเว้ยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะกูว่ารอบต่อไปมีแววชนะแล้วแหละไป ครั้งสุดท้ายเจ็ดร้อยห้าสิบขอขั้นต่ำให้มันได้เกินหมื่นห้านะเกินหมื่นห้ากูก็พอใจละ ตอนนี้มันเหลือหมื่นสี่แปดขอเกินสองร้อยละกันดอกนี้ ปั๊บหมุนหนึ่งไม่มีคำนวณหมุนสอง เงียบอยู่ มึงถ้าเกิดจ่ายไม่ดีไม่มีคนกลับมาเล่นนะกูบอกไว้ก่อนจ่ายกลับมามั่งเหอะ จะได้น่าเล่นขึ้นมาหน่อยนะเจมาหนึ่งเออขยับจ่ายอยู่เรื่อยตัวคูณไม่มาแต่ว่าคิวมา คูณเพิ่งจะขยับแม่เอ้ยสิบมาสองลูกเออสวยคูณสี่คูณหกมา ปาบคูณสี่มาขยับนิดนึงเอาเว้ยตัวคูณมาไว ตัวคูณมาไวเจมาก่อนสวยอยู่ คิวแม่ไม่ไหลสามสิบสอง อีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยจะได้กลับไปหมื่นห้า เอมาสวยอยู่ขยับอยู่นิดนึงเอามาให้หมด แหมไม่จ่าย อีกสามสิบ เจมาเออน่าจะได้เกินสามสิบแล้วแหละ โอ้ยยังไม่เกินว่ะเจมาก่อนขยับเบาหวิวเคลงหนึ่งมา ไม่เคต้องลงหนึ่ง แม่เคลงสองสุดท้าย เฮ้ยมึงเอาแบบนี้เออให้มันเกินหมื่นห้าก่อนจะได้ออกไปแบบ รู้ว่าแพ้สองพันแต่ขอออกไปหมื่นห้า โอเคเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยขอถอนทุนขอถอนทุนออกก่อนนะแล้วเหลือไว้สักห้าพันไปลองเล่นรอบต่อไปว่ามีอะไรสนุกบ้างนะแต่แต่ถ้าเป็นแบบนี้แอบทำแม่งทำแม่งถามว่าเกมนี้สนุกไหมก็เปลี่ยนบรรยากาศได้นะไม่เสียหายลองแอบไปเล่นได้นะใครไม่เคยเล่นก็ลองดูนะค่ายของ nextspin นะฝากไว้อีกหนึ่งเกมแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาเกมใหม่ๆมาเล่นกันเรื่อยๆนะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย